เอาล่ะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม GG Movie และวันนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องการเดินทางไปทิศตะวันตกภาคที่ 5 ตอนที่ 1-2 นะครับซึ่งผมก็จะลงคลิปสปอยเรื่องนี้ไปพร้อมๆกับเรื่องดาบวิญญาณราชันเลยและถ้าคุณผู้ชมอยากให้กำลังใจผมนะครับในการทำคลิปสนุกๆออกมาเพิ่มมากขึ้นผมก็ต้องรบกวนคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์แชร์ Subscribe ก็จะเป็นพระคุณสำหรับผมมากๆนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับผมความเดิมตอนที่แล้วนางเอกนั้นได้ถูกพ่อแท้ๆของตัวเองซึ่งเป็นเทพสูงสุดผู้ชั่วร้ายนำตัวมาขังไว้ณแดนยมโลกซึ่งเธอก็ถูกลบความทรงจำไปจนหมดทำให้เธอนั้นจำซุนหงอคงไม่ได้และเธอก็บอกหงอคงว่าหากเจ้าข้ามสะพานนี้ไปได้สำเร็จเจ้าก็จะสามารถไปเกิดใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าหากข้ามไม่ทันเวลาก่อนที่ดวงไฟจะดับลงเจ้าก็จะติดอยู่ที่นี่ตลอดไปและทันใดนั้นซุนหงอคงพระเอกของเราก็ไม่รอช้ารีบวิ่งขึ้นไปบนสะพานและพูดว่าอาจารย์รอข้าก่อนนะข้าจะรีบไปเกิดใหม่และไปช่วยทุกคนให้ได้เดี๋ยวนี้แหละและจากนั้นจู่ๆก็มีดวงไฟนะครับผมโผล่ขึ้นมานำทางให้กับซุนหงอคงและเรื่องราวของภาค 5 นั้นก็จะเริ่มต้นขึ้นที่เหล่าสหายของซุนหงอคงที่กำลังวิ่งฝ่าฝูงวิญญาณชั่วร้ายและพวกเขาก็ยังต้องปกป้องเด็กสาวอย่างยูซึ่งเธอคือดอกบัววิเศษหรือก็คือความหวังสุดท้ายของโลกใบนี้และพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่หน้าผาแห่งหนึ่งซึ่งลึกและเงียบงันเป็นอย่างมากและปีศาจทรายวูจิงก็บอกให้ยูจงระวังตัวให้ดีข้างล่างนั้นเป็นขุมนรกที่ลึกมากๆถ้าตกลงไปแล้วย่อมไม่สามารถหวนขึ้นมาได้อีกครั้งและบาเจียก็บอกพระถังว่าท่านอาจารย์ข้าไม่ชอบที่นี่เลยพระถังจึงตอบเอาเถอะหน้าซุนหงอคงเองก็กำลังต่อสู้เพื่อดิ้นรนจากโชคชะตาของเขาและข้าก็รู้สึกได้ว่าพวกเราจะต้องได้เจอกันอีกภายในไม่ช้านี้และฉากก็จะตัดมาบนสวรรค์ตอนนี้เหล่าเทพก็ดูเหมือนจะรับรู้ได้แล้วว่าซุนหงอคงนั้นกำลังจะได้กลับมาเกิดใหม่และเทพกวนยินหนึ่งในสี่เทพจักรพรรดิเขานั้นก็ยังดูไม่แน่ใจว่าจะอยู่ฝ่ายทวยเทพหรืออยู่ฝ่ายซุนหงอคงดีเพราะเขาเองก็เริ่มสงสัยในตัวเทพสูงสุดแต่ทว่าท่านแม่ทัพเทพอย่างเทพสัญญาณกลับดูแน่วแน่และตั้งใจว่าจะต้องสังหารปีศาจชั่วร้ายอย่างซุนหงอคงให้ได้ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วซุนหงอคงนั้นมีจิตใจที่ดีเป็นอย่างมากและแม่ทัพเทพก็บอกว่าข้าเคยสังหารซุนหงอคงไปครั้งหนึ่งแล้วมันจะเป็นอะไรไปถ้าหากข้าต้องสังหารมาอีกครั้งจากนั้นฝนก็เริ่มตกและเกิดพายุอย่างหนักขึ้นแล้วก็มีนกทองตัวหนึ่งที่บินผ่านมาซึ่งนกตัวนี้ก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองซึ่งเป็นเทพเพียงไม่กี่คนที่อยู่ฝ่ายธรรมะเหมือนกับซุนหงอคงและพระพุทธเจ้าก็บอกว่าข้ารู้สึกสังหรณ์ใจ เหมือนกับว่าเรื่องราวนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วจากนั้นเขาก็ได้ใช้พลังกลงล้อแห่งขุมทรัพย์และเขาก็บอกว่า 3,000 ไมล์ทางทิศใต้มันมีบางอย่างเกิดขึ้นและนี่จะต้องเป็นการกลับมาเกิดใหม่ของซุนหงอคงแน่ๆและพระพุทธเจ้านะครับก็ทำการเดินทางมาที่ภูเขาหัวกัวทางตอนใต้จากนั้นภายในภูเขาก็ได้มีวานรตัวหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าหลางเขานั้นเป็นราชาวานรต่อจากซุนหงอคงและเขาก็เป็นคนที่โหดร้ายเอามากๆลิงตัวไหนที่ไม่เชื่อฟังก็จะถูกทรมานอย่างหนักซึ่งพวกลิงนั้นก็คิดถึงซุนหงอคงมากๆจากนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งซึ่งถูกจับได้ว่าเป็นหัวขโมยราชาวานรจึงสั่งให้พวกลิงกินเด็กเข้าไปเพื่อที่จะได้กลายเป็นปีศาจโดยสมบูรณ์ซึ่งพวกลิงนั้นก็ไม่ได้อยากทำและเขาก็เห็นถึงแววตาของเด็กชายที่ดูหวาดกลัวเป็นอย่างมากลิงตัวหนึ่งจึงพูดขึ้นมานะครับผมว่าข้าทำไม่ได้ซุนหงอคงเคยบอกเอาไว้ว่าการทำร้ายผู้ที่อ่อนแอนั้นคือการกระทำที่ไม่สามารถยอมรับได้และพวกลิงตัวอื่นก็เริ่มทำการก่อกบฏและซัดหน้าทหารแบบเข้าไปเต็มๆและเมื่อราชาวานรเขาได้เห็นดังนั้นก็ได้บอกกับเจ้าพวกลิงว่าซุนหงอคงน่ะมันตายไปแล้วตอนนี้ข้าคือราชาของที่นี่ใครไม่เชื่อฟังมันผู้นั้นจะต้องตายและเขาก็กำลังจะสังหารลิงตัวนั้นแต่ทว่าทันใดนั่นเองฟ้าก็ผ่าลงมาเป็นสีทองพร้อมกับแผ่นดินที่แยกออกจากกันจากนั้นก็มีลูกบอลไฟพุ่งขึ้นมาจากลาวาซึ่งทุกคนนั้นก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกันและราชาวานรก็สั่งให้ลูกน้องนะครับเข้าไปดูมันลูกน้องก็เลยบอกว่านายท่านมันก็แค่หินธรรมดาและทันใดนั้นก็มีมือของใครบางคนซัดทหารลิงจนกระเด็นและเมื่อหินแตกออกก็มีเด็กชายคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาซึ่งเขาก็คือซุนหงอคงที่กลับชาติมาเกิดนั่นเองครับผมซึ่งตอนแรกนะครับเขาก็จำอะไรไม่ได้แต่ทว่าก็มีเปลวไฟลอยขึ้นมาเป็นจำนวนมากซึ่งมันถูกบรรจุความทรงจำในชาติก่อนของเขาเอาไว้ซุนหงอคงจึงจำได้ว่าตัวเขานั่นเป็นใครและราชาคนใหม่ก็บอกให้ทหารไปจับตัวผู้บุกรุกมาและเมื่อทหารทำการฟาดกระบองกระบองนั้นมันก็ถึงกับหักในทันทีซึ่งหงอคงนะครับผมก็ทำการเข้าไปจัดการกับพวกทหารลิงจนหมดด้วยพลังระดับเทพทำให้ราชาคนใหม่ก็ถึงกับยืนอึ้งและเขาก็ทำการพุ่งเข้ามาซัดหงอคงแต่ทว่าก็เป็นเขาเองที่โดนซุนหงอคงซัดร่วงลงไปกองด้วยพลังหมัดไฟจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เดินทางมาถึงและก็บอกว่าถึงแม้ว่าใบหน้าเจ้าจะเปลี่ยนไปมากแต่ดวงวิญญาณนั้นก็ยังคงบริสุทธิ์เหมือนเดิมข้ายินดีที่เราได้พบกันอีกครั้งและพระพุทธเจ้านะครับผมก็ยังบอกอีกว่าเหลือเวลาไม่มากแล้วภารกิจของพวกพระถังกำลังจะถูกขัดขวางและพวกเขาก็ตกอยู่ในอันตรายจงเร่งเดินทางมากับข้าไปยังแดนของเผ่าอสูรด้วยกันจากนั้นนะครับทั้งสองคนก็เดินทางมาถึงที่แดนของเผ่าอสูรซึ่งพระพุทธเจ้า ก็บอกไว้ว่าเมื่อ 300 ปีก่อน เผ่าอสูรและกองทัพสวรรค์ได้ทำสงครามกัน และราชาของเผ่าอสูรก็ได้ทำการเก็บดาบวิเศษเอาไว้ด้านในตัวเมือง ถ้าเราหามันเจอ บางทีเราอาจจะล่วงรู้ความลับมืดของเทพสูงสุดก็เป็นได้ และเขาก็บอกว่าเดี๋ยวข้าจะเข้าไปล่อราชาอสูรให้ออกมา ระหว่างนั้นเจ้าจงฉวยโอกาสเข้าไปขโมยดาบซะ แผนที่นี้มันจะนำทางเจ้าให้เจ้าไปถึงมันเอง หงอคงก็เลยบอกว่าทำไมเราถึงไม่เข้าไปพร้อมกัน พระพุทธเจ้าจึงตอบมันไม่ง่ายแบบนั้น ราชาอสูรนั้นมีชื่อว่าหลัวหัว ในสมัยก่อน เผ่าอสูรจะมีงานประลอง ต่อสู้เอาตัวรอด เพื่อคัดเลือกว่าใครจะได้เข้าร่วมกองทัพขององค์ราชา ซึ่งหลัวหัวนั้นก็คือผู้ที่สามารถเอาชนะการแข่งขันมาได้แบบไร้พ่าย แต่เขาก็ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกองทัพ แต่ทว่าบัดนี้เขาได้กลายเป็นราชาแล้ว และอีกอย่างอาการบาดเจ็บภายในของข้ามันก็ยังไม่หายดี ถึงแม้ข้าจะเป็นถึงหนึ่งในสี่เทพจักรพรรดิแต่ถ้าเป็นไปได้ข้าก็ยังไม่อยากต่อสู้กับเขาในตอนนี้ ความแข็งแกร่งของหลัวหัวนั้นยากที่จะคาดเดาข้าได้ยินมาว่าตอนที่หลัวหัวโตเป็นผู้ใหญ่ เขาก็กลับมาที่ลานประลองอีกครั้ง และทำการท้าสู้กับนักสู้ทุกคนที่อยู่ในอาณาจักรแห่งนี้ เพื่อที่จะได้ขึ้นเป็นราชาคนที่ 4 ผู้คนต่างคิดว่าเขาบ้า แต่ทว่าเขาก็ทำสำเร็จ เขาสามารถเอาชนะยอดฝีมือทั่วอาณาจักรได้อย่างง่ายดายด้วยความแข็งแกร่งที่ทำให้ทุกคนในเมืองก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกัน และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของราชาอสูรผู้เก่งกาจที่มีนามว่าหลัวหัว แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยเรื่องหงอคงในภาค 5 ตอนที่ 1-2 นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบ ผมก็รบกวนคุณผู้ชม ฝากไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม